สวัสดีค่ะ Go Went Mie วันนี้จะพาทุกท่านเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งวันนี้เราเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นั่นเองค่ะ สำหรับเช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เราเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้มาพักแรมบริเวณของอำเภอกันทรลักษ์นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไปสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของอำเภอกันทรลักษ์นั่นเองค่ะ จุดที่เราจะเข้าไปนะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ของเขาพระวิหารนั่นก็คือผามออีแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอกันทรลักษ์มาประมาณ 40 กิโลเท่านั้น เส้นทางการเดินทางค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่ามีความสุขแน่นอนค่ะ เพราะว่าตามเส้นทางแล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเขตของป่านะคะ เขตของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มาก ยิ่งเราเดินทางในตอนเช้า บอกได้เลยค่ะว่ามีความสุขแล้วก็สดชื่นอย่างแน่นอนค่ะ ผามออีแดงอยู่บริเวณใกล้เคียงกับทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารค่ะ เป็นหน้าผาสูงชันกั้นเขตประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ตลอดแนวหน้าผาของผามออีแดงมีระยะประมาณ 300 เมตรค่ะ เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของแผ่นดินประเทศกัมพูชาได้เลย ซึ่งอยู่ต่ำลงไปอย่างเป็นมุมกว้าง ในยามที่พระอาทิตย์ตกดินเราจะเห็นในส่วนของฝูงค้างคาวในคราวที่พระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะ บริเวณผามออีแดงมีภาพแกะสลักโนนต่ำ เป็นภาพคน3คนในเครื่องแบบการแต่งกายแบบชาวกัมพูชา สร้างขึ้นก่อนปราสาทเขาพระวิหารค่ะ ราวกลางศตวรรษที่ 11 อายุประมาณ 1,500 ปีมาแล้ว และมีโบราณวัตถุพระพุทธรูปปางนาคปก บริเวณจุดสูงสุดของผามออีแดง เราสามารถมองเห็นทัศนียภาพของปราสาทเขาพระวิหารได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะที่ผามออีแดง หมอกปกคลุมค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างได้เลย อากาศด้านบนนะคะเย็นสบายมากๆเลยนะคะสำหรับการเดินทางของเราวันนี้ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ถึงจะไม่เห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำให้เรามองเห็นในส่วนของทัศนียภาพบริเวณโดยรอบไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ